สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมาพ้อกับยายแก้วคนบ้านนาคือเก่า
สวัสดีครับป้าลุง
เอา สวัสดี
สวัสดีครับป้าลุง
เ
บ่ได้พ้อกันหลายมื้อแล้ว
อิ้นป้าลุงมากินข้าว
มากินข้าวครับ ต้มปลาใส่ไข่มดแดงกับโตมดแดง
<laughs>
อันนี้แจ่วป่น หรือแจ่ว
แจ่ว
ทอดเนื้อ
แกงจืด โอ๊ยเสียง <laughs> หมูหันพาลูกหลาเข้า
ป้าลุงครับเสียงหมูหันครับมันสิโดดออกจากกรง
โพดอยู่ดอก มาพี่น้องมากินนำกัน เนื้อแดดเดียว
เขียวแตกละ
<laughs> เห็นแมว เปิดพัดลม
ไปแล้วนั่นไปแล้วนั่น เรียบร้อย
<laughs> โดด โดดเห็น เพื่อหาหยัง
เคี่ยวหมดออก ยังกิดเกียดหมดอยู่ใหญ่ ยังกิดเกียดหมดอยู่
เกลียดหมด เนี่ยเอาออกไว้เพราะเขา ได้เอาออก น้ำมาอีกเลย น้ำมาให้ยาย <laughs> ขาจริงกัน
เป็นยังก็แมวดูเนี่ย
ว่าเธอกัน
ก็ยังดีสิกิน น้ำเดือบ่ถือกระถือ เนื้อเดียวเดียวน้ำตาล ยำมดแดง ยำมดแดง
มาเด้อจ้าผู้ใดบ่ได้กินข้าวเช้ามาปั่นนำกัน
ป้าลุงสิว่าผมบ่ได้บ่
ได้
เยี่ยมๆเลยนะ ว่า
นี่
แขกบ่ได้รับเชิญ
แมวบ่กินเนื้อ
มันแข็ง
มัก ขอตัวไปกินข้าวก่อนจ้า
ขอตัวไปกินข้าวก่อนครับบ๊ายบาย
กดนะ